กรรมาธิการปี 67 เดือดนะครับผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยส่งตัวแทนมาชี้แจงไม่มาเองรุมซัดปล่อยดอกเบี้ยพุ่งศิริกัญญาจี้ถามเหมือนกันว่าคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันคืออะไร ทีนี้มาดูทาง พวกพรรคเพื่อไทยสสที่อยู่ในกรรมาธิการงบประมาณที่ไปรุมซัดเจาะยางผู้ว่าแบงก์ชาติวยมาตอบด้วยตัวเองนะจริงๆเขาไปคุยกับนายกอยู่ นะ กรรมาธิการปี 67 เดือดนะครับผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยส่งตัวแทนมาชี้แจงไม่มาเองรุมซัดปล่อยดอกเบี้ยพุ่งศิริกัญญาจี้ถามเหมือนกันว่าคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันคืออะไรในลองอธิบายให้บรรดาพวกสสฟังสิ โดยเฉพาะไอ้พวกสสพรรคเพื่อไทยอะไรทำนองนี้ครับที่ รัฐสภาเช่นเดียวกันการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 รอบนี้เป็นครั้งที่2นะครับโดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะประธานกรรมาธิการทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมที่ประชุมได้พิจารณาถึงภาพรวมเศรษฐกิจโดยเชิญตัวแทนจากกระทรวงการคลังสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ธนาคารแห่งประเทศไทยธปท.สำนักงานงบประมาณมาให้ข้อมูลนะครับในช่วงแรกการประชุมเนี่ยกรรมาธิการจากพรรคเพื่อไทยวรวัฒน์เอื้อพิญญากุลเอ่ยนายวิสารเตชะธีรวัฒน์เอ่ย นะนี่สสเหนือทั้งนั้นนะครับแสดงความไม่พอใจต่อผู้ว่าแบงค์ชาติเนื่องจากเศรษฐพุทธเนี่ยผู้ว่าธปท.เนี่ยไม่ได้มาชี้แจงด้วยตัวเองทั้งที่การประชุมกรรมาธิการในวาระนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญมากตัวแทนของธปท.ยืนยันว่าเศรษฐพุทธมีภารกิจเร่งด่วนไงยืนยันว่ามอบหมายมาให้มาชี้แจงต่อกรรมาธิการเป็นทางการ จากนั้นกรรมาธิการในสัดส่วนเพื่อไทยหลายคนท้วงติ่งว่าการทำงานของธปท.นั้นโดยเฉพาะการปล่อยให้เกิดช่องว่างดอกเบี้ยเงินกู้กับดอกเบี้ยเงินฝาก ถ้าภาษาทางการเขาเรียกสเปรดนะครับคือช่องที่มันห่างกันอยู่เพื่อหาผลประโยชน์ตรงนี้ สร้างภาระให้กับประชาชนที่เป็นหนี้อยู่จำนวนมากประสบปัญหาตั้งแต่การระบาดโควิด -19 แม้ธปท.จะมีการดูแลธนาคารพาณิชย์เพื่อให้สถานะของธนาคารมั่นคงเนี่ย แต่ก็ต้องไม่กระทบนะกับความเดือดร้อนของประชาชนด้วยภายหลังที่ธนาคารพาณิชย์สามารถทำกำไรได้ถึง 200,000 ล้านบาทในไตรมาสเดียวนะครับ นางสาวศิริกัญญาตันสกุลก็ถามบ้าง รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้สอบถามผู้แทนทั้ง4หน่วยงานบอกว่าถ้าจะให้คำนิยามคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจต้องนิยามอย่างไรและต้องมีปัจจัยอะไรบ้างที่แสดงให้เห็นถึงคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจ ด้านผู้แทนธปท.หรือแบงก์ชาติเนี่ย นะครับบอก โดยเฉพาะทางคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.บอกว่าได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนจากการปรับดอกเบี้ยที่สูงขึ้นกนง.จึงมีมาตรการไปยังธนาคารเอกชนให้ลงไปดูแลลูกหนี้เพื่อจะปรับโครงสร้างหนี้ทั้งก่อนและหลังที่เป็นหนี้ NPL นอกจากนี้การปรับดอกเบี้ยนโยบายในปัจจุบันเนี่ย นะกนง.มองว่ามีความเหมาะสมกับศักยภาพเศรษฐกิจของประเทศและสอดคล้องกับการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ ตัวแทนธปท.ยังได้กล่าวว่าส่วนการนิยามคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจนั้นจะต้องพิจารณาข้อมูลรอบด้านครับ และหลายปัจจัยที่เกิดขึ้นอย่างเช่นสถาบันการเงินที่ไม่มีหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้จำนวนมากจนกระทบต่อสถานะของธนาคาร การเกิดภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วและเป็นเวลานานแม้แต่การเกิดวิกฤตแต่จากสถานการณ์ไม่คาดคิดต่างๆเนี่ยก็ใช่นะครับอย่างเช่นโควิด -19 ที่พอจะเห็นได้ว่าเป็นตัวอย่างของคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจหรือแม้แต่คำว่าอุทกภัยที่ มันฉุดรั้งการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจนะครับจนต้องมีการออกพระราชกำหนดคือพรก.นี่แหละครับในขณะนั้นเห็นไหมคำว่าวิกฤตสุดท้ายเขาก็ตอบในทิศทางที่ว่ามันต้องออกเป็นกฎหมายที่ผ่านอำนาจของครม.ได้ทันทีเร่งด่วน เพื่อแก้คำว่าวิกฤตไม่ใช่การแก้วิกฤตด้วยการออกพรบที่ยืดเยื้อและยาวนาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580